การเจริญจิตตภาวนาครับอาจารย์ครับ จะต้องเริ่มยังไงครับ
จิตตภาวนาเหรอ ฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกปัญญา คือมันจะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่3อย่าง นะสติคือความรู้สึกตัว อันดับแรกเราทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อน สำคัญมากเลยการศึกษาเนี่ย ทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนไม่งั้นเราจะปฏิบัติไม่ถูก นะ คือเราฝึกจิตตภาวนาเนี่ยคืออะไร จิตตภาวนาคือการพัฒนาจิต นะจิตต ภาวนา ภาวนาก็คือการเจริญ นะการเจริญเรียกว่าการพัฒนาจิต นะประกอบอยู่ มีองค์ประกอบอยู่3หลักใหญ่ๆนะมีหนึ่งมีสติ นะสติหรือโฟกัส นะ สอง สมาธิ นะเรียกว่าความตั้งมั่น นะ สามปัญญา นะปัญญาคือ ความรู้ ที่สามารถเกื้อกูลประโยชน์ ต่อตนเองและผู้อื่นได้ นะคนที่มีปัญญาคือคนที่รู้จักว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษ นะอะไรควรละอะไรควรเจริญนะ มีองค์ประกอบอยู่หลักๆอยู่3อย่าง นะ ฝึกสติฝึกความรู้สึกตัว รู้สึกตัวเข้ามารู้จักตัวเอง นะฝึกสมาธิให้ตั้งมั่นอยู่กับตัวเองให้ใจตั้งมั่น ไม่ลำเอียง นะสมาธิเนี่ยจะเป็นความเป็นกลางของใจ นะความเป็นกลางคือความไม่ลำเอียง นะความเป็นสมดุลไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง นะอุปสรรคในการศึกษา นะถ้าเกิดว่าใจเราเนี่ย มัน ลำเอียง นะความเข้าใจมันจะคลาดเคลื่อน นะศักยภาพหรือความเข้าใจ นะมันจะคลาดเคลื่อน มันจะเห็นคลาดเคลื่อนมันจะเข้าใจผิด นะ อุปสรรคสำคัญเลยคือใจที่ยังไม่เป็นสมาธิก็เป็นอุปสรรคสำคัญ นะ สติยังไม่มีกำลังก็เป็นอุปสรรคสำคัญ สติไม่มีกำลังถ้าสติยังไม่มีกำลังเนี่ยมันจะ ไม่สามารถออกจากอารมณ์ นะจะถูกอารมณ์ครอบงำ นะเราจะหลง ไหลไปตามกระแสของอารมณ์และความคิด นะ รู้ทั้งรู้อยู่อย่างเงี้ยนะเหมือนคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้ว่าอะไร เป็นบุญอะไรเป็นบาปรู้อยู่รู้ทั้งรู้อยู่แต่ไม่มีศักยภาพ ไม่มีกำลังของสติ นะเพราะมันมีความลำเอียงนะคอยเข้าข้างกิเลสอยู่ นะ การฝึกสติ นะการฝึกสมาธิการฝึก ปัญญา นะองค์ประกอบหลักๆมีอยู่3อย่าง นะฝึกสติฝึกยังไง ฝึกความรู้สึกตัว โดยใช้ลมหายใจเป็นอุบายในการระลึก นะความรู้สึกตัวมาโฟกัสที่ลมหายใจ รู้สึกตัวเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ระลึก รู้สึกตัว ในอิริยาบถต่างๆคือเฝ้าสังเกตดูกาย นะร่างกายเราที่เป็น กองธาตุนี้ด้วย นะ และรู้สึกตัว นะถ้าเราเริ่มมีสติที่ละเอียดขึ้นเราจะเริ่มเห็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เราจะไปเห็นความรู้สึกเห็นอารมณ์ นะความพอใจความไม่พอใจที่มันอาศัยเหตุ นะผ่านตา ผ่านผัสสะ ผ่านตาผ่านหู ผ่านสัมผัสมีผัสสะมากระทบเราจะเห็นเหตุปัจจัยแห่งความพอใจและความไม่พอใจ นะ ถ้าละเอียดลึกลงไปอีกความรู้ละเอียดจะไปเห็นสิ่งที่มันซ่อนซุกซ่อนอยู่ เมื่อก่อนความลำเอียงมันปกปิดเราไว้ เราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราเนี่ยปกปิด การเอาตัวรอดปกปิดความเห็นแก่ตัวของตัวเองอยู่เราจะไม่รู้สึกตัวเลย เมื่อเรามีความลำเอียงอยู่เราจะไม่รู้เลยนะ ก็ต่อเมื่อเราเริ่มมีกำลังของสมาธิถึงจะมีความ ถึงจะมีญาณถึงจะมีความรู้ที่เห็นตรงต่อความจริงว่าทำไมเราหาแต่เหตุผลดีๆเอาไว้ปกป้องตัวเอง มันจะไปเห็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือจะไปเห็นสิ่ง ที่มันซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก นะ มันจะโดดเด่นไปเรื่องราคะ จะโดดเด่นไปเรื่องโทสะมันจะเห็นใจที่มันวนอยู่ในความอยู่ในห้วงของความรู้สึกนึกคิดของมัน นะบางทีเราจะรับตัวเองไม่ได้เลยว่าทำไมเราถึงชั่วได้ขนาดนี้ นะ มันจะเห็นความชั่วของตัวเอง นะ